นับตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เราคงได้ยินคำว่าคริปโตเคอเรนซีแล้วก็บิทคอยน์นะครับ เป็นคำสองคำที่ได้ยินกันมาหนาหูมากนะครับ ปีนี้นี่ถือว่าเป็นปีทองของเหรียญคริปโตจริงๆนะครับ ประโยชน์ของเหรียญคริปโตนะครับ นอกเหนือจากการที่เราสามารถใช้งานที่เป็นประโยชน์ในด้านการทำธุรกรรม แล้วก็การพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านการเงินนะครับ เรายังสามารถทำกำไรได้จากการซื้อขายผ่านทางกระดานเทรดหลายๆเว็บนะครับ เช่นเว็บ Binance Bitkub Satang Pro นะครับ โดยจากเหรียญที่เป็นร้อยกว่าเหรียญเนี่ย กับผมขอแยกออกมาเป็น สาม ประเภทใหญ่ๆนะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆถึงการใช้ประโยชน์ของเหรียญแต่ละเหรียญนะครับ อ่ะ ประเภทแรกก็คือเป็นพี่ใหญ่ของวงการคริปโตเคอเรนซีนะครับ พี่ใหญ่นี้ก็เป็นเหรียญอะไรไปไม่ได้นอกจากเหรียญบิทคอยน์นะครับ เหรียญบิทคอยน์ก็เป็นสกุลเงินดิจิตอลเพียงเหรียญเดียวนะครับ ที่ผมจัดอยู่ในเหรียญที่เป็นพี่ใหญ่ของวงการคริปโตนะครับ ขาขึ้นของที่ขึ้นเยอะๆนะครับ ก็อยู่ในช่วงปี สองพันสิบสาม สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด ขาขึ้นนี่เกิดจากการ halving ของ Bitcoin นะครับ ในทุกๆ สี่ ปี ซึ่งไอตัวเหรียญ Bitcoin นี้นะครับ แนะนำให้ซื้อก่อน Bitcoin เกิดการ halving นะครับ เพราะว่าหลังการ halving นี่จำนวนเหรียญจะลดลง แล้วก็ราคาก็จะสูงขึ้นนะครับ ข้อดีของการเทรดเหรียญ Bitcoin ก็คือไอ้วัฏจักรขาขึ้นแล้วก็ขาลงของตลาดนะครับ ค่อนข้างจะชัดเจน หลักๆก็คือการ halving สี่ ปี เราก็จะเห็นว่ามันจะเป็นขาขึ้นหนึ่งครั้งของ Bitcoin นะครับ การลงทุน Bitcoin ก็คือ ถ้าจะให้แนะนำก็เป็นการลงทุนระยะยาวนะครับ ซื้อหนึ่งครั้งแล้วก็รอสัก สองสาม ปีนะครับ แล้วค่อยปล่อยขาย เมื่อถึงเวลา Bitcoin halving นะครับ แล้วค่อยขายก็จะได้กำไรอย่างแน่นอนนะครับ ข้อดีของการลงทุนในเหรียญ Bitcoin นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีความปลอดภัยสูงสุดนะครับ มีเทรนขาขึ้นขาลงอย่างชัดเจนนะครับ ข้อเสียก็คือการลงทุนในเหรียญ Bitcoin เนี่ยต้องใช้ระยะเวลานะครับ เพราะเพราะว่ารอบหนึ่งของการ halving นะครับ จะอยู่ที่ สี่ ปี ทำให้ไม่เหมาะกับนักลงทุนที่รีบร้อนเพื่อจะทำกำไรนะครับ อ่ะ ต่อมาประเภทที่สองก็คือเป็นเหรียญที่ถูกใช้งานอย่างต่อเนื่องนะครับ หรือจะเรียกว่าเหรียญ utility นะครับ ตัวอย่างเหรียญก็จะเป็นเหรียญ อี ที เอช นะครับ เอ ดี เอ บี เอ็น บี แล้วก็ เอ็กซ์ แอล เอ็ม ปัจจัยของเหรียญนี้นะครับ ราคามันจะพุ่งสูงเมื่อมีจำนวนผู้ใช้งานในเหรียญเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อมีข่าวที่เกี่ยวกับ เหรียญพวกนี้นะครับ ราคาก็จะสูงขึ้นได้เช่นกันนะครับ หลักการทำกำไรของเหรียญในประเภทที่สองนี้ก็คือ การเข้าซื้อเหรียญในช่วงราคาไซด์เวย์ ตัวอย่างเช่นนะครับ ผมขอยกตัวอย่างเป็นเหรียญ อี ที เอช แล้วกันนะครับ ก่อนที่ อี ที เอช จะเปิดตัวไอตัวฟีเจอร์ อี ที เอช สองจุดศูนย์ นะครับ ราคาของ อี ที เอช เมื่อช่วงต้นเดือนธันวาจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ หลังจากเปิดตัว ไอตัวฟีเจอร์ อี ที เอช สองจุดศูนย์ ราคาก็พุ่งไปสู่ หกร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ ซึ่งบวกเพิ่มไปกว่าเดิมประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อดีของการเทรดเหรียญประเภทที่สองก็คือนักลงทุนสามารถซื้อขาย ตามปัจจัยพื้นฐานของเหรียญดิจิตอลตัวนี้ได้นะครับ หรือว่าติดตามข่าวสาร ฟีเจอร์ใหม่ๆของเหรียญนะครับ เมื่อมีข่าวใหม่ๆเกี่ยวกับฟีเจอร์ของเหรียญพวกนี้นะครับ ราคาก็จะสวิงขึ้นนะครับ ข้อเสียของการเทรดเหรียญประเภทที่สองก็คือ ถ้าไม่มีผู้พัฒนาระบบฟีเจอร์ของเหรียญนะครับ เหรียญนั้นก็ อาจจะ ไม่มีความเปลี่ยนแปลงในด้านราคาขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ ต่อมาประเภทสุดท้ายนะครับ เหรียญประเภทที่สามก็คือเหรียญปั่นนะครับ เหรียญปั่นนี้จะเป็นเหรียญที่มีความเสี่ยงสูงมากนะครับ เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ยอมรับความเสี่ยงได้สูงนะครับ อาจทำกำไรได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาสั้นๆนะครับ แล้วก็อาจจะขาดทุนได้ หนักๆในเวลาสั้นๆเช่นกันนะครับ ผู้ลงทุนก็ควรศึกษาแนวรับของเหรียญพวกนี้ก่อนซื้อนะครับ ตัวอย่างประเภท เหรียญนี้ก็คือพวก เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ เหรียญด็อกหรือว่าเหรียญหมานะครับ ข้อดีของเหรียญประเภทนี้ก็คือเราสามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาลและก็รวดเร็วนะครับ เหมาะสำหรับนักลงทุนสายซิ่ง ที่ยอมรับการเสียเงินต้น ที่อาจจะเสียได้สูงถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ข้อเสียของการเทรดเหรียญสายซิ่งก็คือความผันผวนของราคาค่อนข้างสูงนะครับ แม้ว่าสามารถทำกำไรได้เยอะ แต่ว่าในทางตรงกันข้ามนะครับ เราก็อาจจะ สูญเสียเงินไปมากกว่าครึ่งหนึ่ง ของทุนได้เลยนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น สาม ประเภทของเหรียญคริปโตที่ได้สรุปมานะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสมัครเทรดนะครับ ผมจะลงลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็ทักมา ใน ไลน์ ได้เลยนะครับ ไลน์ เอ็น ไอ เอ็น อี เจ โอ เจ โอ นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ